Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมใน Pop Xman นะกับเกม Pocket Ants นะครับผมก็กลับเข้ามาแล้วกับเกมอาณาจักรมดอันแสนยิ่งใหญ่ของผมนะผมนะใน EP ที่แล้วนะผมหรือ EP แรกของเราผมก็ยังแบบว่าโง่ๆเซ่อๆอยู่ว่าจะทำยังไงถึงจะได้มดทหารมาครอบครองนะผม <laughs> ก็ง่ายนิดเดียวนะการที่ทำมดทหารนะผมต้องขอบคุณน้อง FC มากๆเลยนะผมนั่นก็คือเราต้องไปที่ธงนี้นะผมที่ army นี่แล้วก็ใช้เห็ดนะผม15อันก็จะได้มดทหาร1ตัวนะผม <laughs> ตอนนี้ผมก็มีมดทหารทั้งหมดแล้ว4ตัวนะผมเรียกว่าแจ๋วแจ่มสุดๆเลยทีเดียว <laughs> ต่อไปนี้แหละฉันจะขยี้ทุกคนจะไม่สนใจใครใดๆทั้งนั้นตอนนี้เราก็ผมว่าเดี๋ยวต้องอัพห้องนี้หน่อยนะครับผมเพื่อว่ามันจะเพิ่มไง มีสิทธิ์ที่จะเพิ่มตัวไง ผมต้องการมดงานจะจัดหน่อยนะก็ทำการอัพดีไม่ใช่ออฟ <laughs> เรียกว่าอัพห้องเก็บไข่นะผมเก็บดักแด้เก็บ ต้องเรียกตัวอ่อน ก็วันนี้แหละเราจะไปลุยแมงมุมกันนะผมแต่ว่าก็ต้องดูว่าทรัพยากรเราจะไหวแค่ไหนนะกับการที่เราจะเข้าตีแมงมุมกันนะนี่ไงเห็นไหมมดทหารตัวบักเอฟ วิ่งไม่ได้แล้วว่ามดทหารตัวนั้นเฮ้ยเอาจริงเหรอเนี่ยเฮ้ยอย่าพึ่งดิอย่าพึ่งดิ <laughs> อย่าพึ่งอย่าพึ่งลบอย่าพึ่งอ๋อไม่ใช่ครับผมมันคือมดงานนะ เฮ้ยหิมะตกแล้วอะมดงานก็อุ้ยใบไม้เหลือ114ยังได้อยู่นะยังได้อยู่นะผมเราต้องชี้เป้าอะนะให้มดทหารไปจัดการใช่ไหมผมว่าใช่ว่ะประเด็นนี้มันมีว่ะก็มันน่าจะอยู่ตรงนี้นะแมงมุมนะผมก็ถ้าเรากด battle นะผมอยากรู้เหมือนกันbattle battle ในนี้ไม่ใช่ว่ะเราคงต้องไปชี้เป้าตรงแมงมุมนี่นะครับผมเรียกว่าเสี่ยงอันตรายจัดๆแมงมุมอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้ยเรามีสิทธิ์ที่จะโดนกัดตายเนี่ย <laughs> ต้องชี้เป้าไหม ต้องเอ้ยมันเห็นเราไหมมันยังไม่เห็นโอ้ยตายอะโดเอ้ยกูยังไม่ทันชี้เป้าเลย <laughs> ตายซะแล้วอะโดเอ้ยผมก็กลายเป็นตัวอ่อนแล้วนะผมแล้วงี้เราจะเอามันไปต่อสู้ยังไงอะผมไม่เข้าใจอยู่เดี๋ยวขึ้นไปหามดไอ้นี่ก่อนนะผม สงสัยจะต้องไปรบกับมดแดงก่อนมั้ง <laughs> ตรงนี้นะอ๋อเรียกรวมพลอย่างงี้ปะโถเอ้ยแล้วก็ไม่บอก <laughs> ปล่อยให้กูงงอยู่ต้องนานโอเคทีนี้แหละเดี๋ยวเราจะจัดการมันนะผมตอนนี้เรามีอยู่5ตัวแล้วดูซิว่าจะจัดการแมงมุมได้ไหมผมไม่มั่นใจเหมือนกันมาจัดการ action เราต้อง action มันนะหน่อยมาแล้วมาแล้ว มาเราจะบุกไปหาแมงมุมนะผม act แล้ว attack แล้ว ต่อสู้เราจะไม่ยอมแพ้ใดๆทั้งนั้นมาอยู่ตรงนี้แมงมุมจัดการมันทุกคน attack แล้วนี่นะกัดเข้าไป <laughs> สามัคคีคือพลังเท่านั้นโอ้ยเอาแด้เอาแด้ตายไปตัวหนึ่งนะผมฝั่งเราเอ้ยจะสู้ได้ปะเนี่ยโอ้มีสิทธิ์โยเอาแด้อุ้ยตายไป2ตัวแล้วนะผมเราต้องช่วยกันไหมผมว่าต้องช่วยซะหน่อยโอ้ damage เรามันมี <laughs> มีไหมมีไหมไม่มีเอ้ยมันหันมากัดเราเปล่าไม่ได้เดี๋ยวเราตายฉิบหายแล้วเอ้ยตายเหลือตัวเดียวเอ้ยเหลือตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวมันต้องเขมือบเราแน่ๆเอ้ยมันเกือบตายเลยนะทารันทูล่าเนี่ย เอาเด้เอาเด้เอ้ยตายหมดแล้วเหลือ ฉิบหายแล้ว <laughs> เหลือเราตัวเดียวเอ้ยมันจ้องเขมือบเราไม่ได้แล้ววะกลับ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 ตายหาเช็ดหมดเลย <laughs> ไม่เหลือเลยนะผมเอ้ย5ตัวยังไม่ไหวนะผมเฮ้ยเราก็ยังมีมดออกมาใหม่ นี่เอาเด้ ตอนนี้เราก็ อันตรายมากเลย <laughs> เรียกว่าตายซะงั้นอ่ะทำไงดีวะเนี่ย ราชินีเอ้ยห้องนี้เสร็จแล้วนะผมก็ยังไม่มีไข่ใดๆนะเพราะว่า เราสงสัยจะเพิ่มมดงานได้อีกมั้งเดี๋ยวขอผมดูอุ้ยได้เห็ดฟรีๆไม่ได้เลยต้องจัดไปงานนี้ เก็บไปซะก่อนนะผมโอเค ก็ตอนนี้ใบไม้ก็เต็มแล้วนะผมเราจะให้มันไปทำภารกิจอะไรก่อนดีวะ เราจะต้องสร้างอย่างอื่นเนี่ย ห้องเก็บขาเราต้องมีห้องเก็บขาวะดูจากทรงแล้วแต่ว่าก่อนที่จะมีห้องเก็บขานี่สงสัยเราจะต้อง อุ้ย ไม่ได้เลยเราลืมไปทหารมดเราตายห่าจนเช็ด <laughs> ก่อนจะมีห้องเก็บขาดิ เลเวล1อันนี้มันทำอะไรได้มั่งผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะสำหรับการเก็บตัวอ่อนนะเฮ้ยมันก็คงจะเพิ่มแหละนะทุกคนนะเฮ้ยตอนนี้เรามี9ตัวแล้ววะ เพิ่มขึ้นมาได้ยังไงวะ <laughs> เพิ่มขึ้นมาได้ยังไงวะก็ยังงงๆอยู่นะผมอ๋อ มดทหารไงมดทหารเราไม่ต้องใช้ทรัพยากรนะผมมันใช้ตั้งแต่ทีแรกไปแล้วนะ มดทหารตอนนี้ก็ทั้งหมดเรา4ตัวใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดใช่ไหมโอเคก็ เฮ้ย2ตัวน่าจะไหวแล้วมั้งนะผมว่าต้องไหวดิต้องไหวดิ2ตัวก็น่า จะพอสู้ได้ป่ะลุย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 เชื่อเลยรวมพลรวมพลมีกี่ตัวเนี่ย2ตัวว่ะ2ตัวว่ะลุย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 เลือดมันคงยังไม่เพิ่มมา <laughs> เอาอีกเอาอีกยังไงต้องจัดการได้ มันอยู่ตรงไหนวะแมงมุม เราต้อง attack นะ attack attack นะทุกคนมามามาเร็วเร็วมารวมกันตรงนี้ เราต้องแอคมันเลย แอคแอคเร็วแอคเร็วแอคเร็ว นั่นแหละเอาแด้เลือดมันจะหมดแล้วอุ๊ยเราตายไป1แล้วอะชิปแล้วชิปแล้วชิปแล้วหันมากัดดูดิสู้ได้ไหมเอาเด้เอาเด้เอ้ยตายหมดแล้ว <laughs> เอ้ยตายหาหมดเลยตายแล้วเอ้ยก็ยังสู้ไม่ได้นะผม7ตัวแล้วเอ้ยเอ้ยเรามีอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้มดงานธรรมดา <laughs> อันนี้เอ้ยมาใหม่แล้วมาใหม่แล้วเด้แหมมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะผมรวมตัวเร็วรวมตัวแอนเร็วเฮ้ยตัวนี้ติดบั๊ก <laughs> มดตัวนี้ติดบั๊กว่ะทุกคนดังนั้นเราเข้ามานี้ก่อนนะมันจะได้ไม่ติดบั๊กนะผมโอเค เราก็เดินมาทางนี้นะ ราชินีออกไข่เร็วๆครับเร็วๆ เราไม่มีที่เก็บอ่ะตรงนี้ เรามีที่เก็บแล้วแต่เรายังไม่มีไข่ไงเรื่องมันมีเท่านี้แหละ อุ้ยเราเห็ดเรามันน้อยเกินไปว่ะสงสัยจะต้องอัปเกรด ที่เก็บเห็ดเพิ่มนะผมดูท่าแล้วอัปเกรดที่ผลิตเห็ดเพิ่มนี่อุ้ย เรียกว่าอุ้ยมดก็จะเพิ่มอีกนะผมตัวมดอ่ะ เฮ้ยทำไมเราไม่อัพอันนี้ก่อนนะ <laughs> ทำไมเราไม่อัพอันนี้ใช้ใบไม้10ใบเองอัพอันนี้เข้าไปนะผมโอเค ลืมไปเลยต้องอัพซะหน่อย ห้องเก็บขานี่ผมว่า ยังไม่ต้องอัพก็ได้นะอันนี้ก็ใช้ขาแมงมุมใช่ไหม ส่วนอันนี้อุ้ยใช้เยอะเกินไปอันนี้น้ำมันใช่ไหมน้ำมันหอมระเหยน้ำหวานดิผมว่าน่าจะเป็นน้ำหวานนะอันนี้ก็ยังผมว่าอัพพวกนี้ก่อนดีกว่าไอ้ที่เก็บเมล็ดพงเมล็ดพันธุ์เนี่ยเพราะว่าสำคัญสุดๆเลยผมคิดเอาไว้ในที่สุดมดเราก็จะเพิ่ม เราก็จะจัดการมันได้ราชินีรอก่อนเดี๋ยวฉันจะจัดการมันอยู่นี่แหละ ราชินีนี่ไหวไหมดูจากทรงแล้วน่าจะไหวอยู่นะผมมาดูต่อ ยังไงวันนี้เราต้องปราบแมงมุมให้ได้ <laughs> ตามความคิดของเรา ก็มดงานทั้งหมดของเราตอนนี้ก็ ไปรุมกัน เรียกว่าทำเห็ดนะผมเพราะว่าถ้าไม่ทำเห็ดบัฟเฟิลนี่ก็คงไม่ได้แน่ มดหลุดบั๊กแล้ววะ <laughs> หลุดบั๊กรวมบอลมีตัวเดียวเอ้ยมึงอย่าเพิ่งไปดิอะโถเอ้ยรวมผมเฮ้ยถ้าเราไปกัดมดแดงเป็นไงวะเอ้ยสำเร็จแล้วเดี๋ยวไปเลี้ยงราชินีก่อนไปเลี้ยงราชินีก่อนไม่ได้ มดงานจะได้เพิ่มไงผมว่ามดงานจะต้องเพิ่มแล้วนะวันนี้ ดูสินี่ไงอยากอาหารแล้วนะผมอะโถเอ้ยไม่งั้นก็รอช้าอยู่ตั้งนาน ลดกำลังการผลิตลงนะผมแล้วก็เพิ่มอันนี้โอเค confirm นะผมเสร็จเรา <laughs> ทีนี้แหละ พวกบรรดามดงานฉันก็จะเยอะขึ้นเมื่อมดงานเยอะขึ้นทีนี้มดทหารก็จะเพียบไปหมดเราอัพอะไรต่อดีผมว่าต้องทำการอัพอีก ที่เก็บใบไม้ ที่เก็บใบไม้นี่อัพอุ้ย25เห็ดเลยนะเยอะเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> 25เห็ดเลยนะคิดดูก่อนว่าจะอัพไม่อัพนะผมแต่ว่าพวกนี้ ที่เก็บใบไม้นี่คือแบบว่า เราเก็บใบไม้ไว้ใช่ไหม ไม่เห็นมันมาขนใบไม้เลย ใบไม้เราก็ยังเต็มอยู่ <laughs> ใบไม้เราก็ยังเต็มอยู่เลยนะ เดี๋ยว รอให้ได้ พลทหารเยอะๆก่อนเดี๋ยวผมจะไปจัดการแต่ไงวันนี้ต้องจัดการแมงมุมให้ได้ผมไม่ยอมแพ้ใดๆทั้งนั้น เอ้ยเราอัพอุ้ยได้ใบไม้เพิ่มมาว่ะแต่ว่ามันก็เต็มกราฟเลยนะ <laughs> เมื่อเต็มกราฟไปแล้วนะผมโอเค ดังนั้นเราก็ออกก่อนดีกว่า มีมดงานต้องเพิ่มแล้วว่ะ เพิ่มแล้วนะผมแล้วก็นี่เพิ่มเข้าไป confirm เข้าไป <laughs> ช่วยกันทำงานส่วนแกก็ไปเลี้ยงราชินี มดงานของฉันจะได้เพิ่มขึ้นไปอีกแจ๋วแจ่มสุดๆเรียกว่าป้อนกันไม่ทันไม่หวั่นไม่ไหวเลยทีเดียว <laughs> ทีนี้ถ้ามดงานเพิ่มนะเราก็จะสามารถมีมดทหารเพิ่มได้นะผมตอนนี้สงสัยผมต้องช่วยงานซะหน่อยละถ้าผมไม่ช่วยงานใครนี่สงสัยจะได้ทุกข์ยากแน่นอน <laughs> เรียกว่าป้อนราชินีไปก่อนอ่ะมาราชินี กินเข้าไปฉันจะป้อนเธอเอง ฉันนี่แหละจะทำให้อาณาจักรของเรายิ่งใหญ่ เรา มดงานทำไมมันได้ตัวเดียวเอง2ตัว เฮ้ยป้อนราชินีมันได้แค่ตัวเดียวอะเราจะป้อนเยอะกว่านี้ไม่ได้ <laughs> ทำไมเราจะป้อนเยอะกว่านี้ไม่ได้อะมดงาน7ตัวเลยทีเดียวโอเค อ๋อมันพอดีกันไงพอดีกับการที่ว่าราชินีมากินพอดีแล้วไอ้ตัวนี้ก็ไปเอาพอดีนะผมโอเค เดี๋ยวคราวนี้มดทหารก็น่าจะเพิ่มขึ้นแล้วผมว่าจะเพิ่มไหมต้องมีเปอร์เซ็นต์ว่ะต้องมีประเด็นที่จะเพิ่ม ดูมดทหารดิโอ้มดทหารยังมีแค่แบบว่าอุ้ยมี2ตัวนะมี2ตัวมี2ตัวเริ่มจะเฉิดฉาย <laughs> เริ่มจะเฉิดฉายเดี๋ยวก่อน ไอ้แมงมุมคิดว่าจะอยู่รอดตรงนั้นไปได้หรือไงไม่มีทาง นี่ไงมี2ตัวแล้วมันก็ใกล้แล้วนะผม ก็ดูที่ว่าเลือดมันจะเพิ่มหรือเปล่าเท่านั้นแหละ ประเด็นนะประเด็นหลักนะผม ก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะต้องทำที่เก็บใบไม้เพิ่มอ่ะผมว่าคงต้องทำที่เก็บใบไม้เพิ่มนะผมก็ที่เก็บเห็ดถ้าเราทำที่เก็บเห็ดเพิ่มอ่ะ เดี๋ยวก่อน เอาให้แบบว่าเอาให้สุดเลยขนกันให้แบบสุดๆไปเลย โอเคโอ้โหขนมาตันกันตรงนี้ <laughs> มันติดกูหรือเปล่าตรงนี้ ได้ตัวเหรอเอาให้สุดไปเลยโอเค confirm เข้าไปออกมาเรื่อยๆ อ๋อถ้าเกิดว่าเราอัพห้องราชินีเนี่ยเราก็จะได้ทหารเลเวล2นะผมอู้เจ๋วแจ่มสุดๆเลยอะแต่ว่าจำนวนทหารเนี่ยเราต้องมาเอาตรงนี้นะผมนั่นคือ breed นั่นคือการเพิ่มจำนวนทหารนะสามารถเพิ่มทหารได้ถึง50ตัวนะจากที่ผมเห็นนะผมดังนั้นเดี๋ยวมึงตาย <laughs> เชื่อเลยว่าเดี๋ยวมึงตายเดี๋ยวกูจะจัดการมึงอยู่นี้แหละราชินีก็โอ้โหกินงมงามงมงามงมงามเฮ้ยตัวนี้ตัวน่าจะครบแล้วนะ15ตัวนะผมเรียกว่ามดงานเยอะจะจัดเลยทีเดียวอ่ะมา ดูดิว่ารวบรวมทรัพยากรกันไปถึงไหนแล้ว มาตันกันอยู่ห้องนี้เปล่าก็ยังไม่ตันอยู่ห้องนี้นะผมวิ่งได้9อันแล้วแจ๋วแจ่มสุดๆราชินีคงไม่กินแล้วมั้งผมดูท่า ดูดิว่าเธอยังกินอยู่อ่ะ ไม่กินแล้วนะผมก็รอผลิตไอ้นี่อย่างเดียวนะส่วนมันต้องมีมดงานอยู่ตัวหนึ่งดิที่ไม่ได้ทำงานตอนนี้ก็คือว่าปกติมันเลี้ยงราชินีใช่ไหมนี่ไงมันเดินวนอยู่ตรงนี้ <laughs> มันเดินวนอยู่ตรงนี้นะผมโอเค เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวฉันรวบรวมทหารก่อนตอนนี้ทหารของฉันก็ใกล้จะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะไปบุกจัดการมันให้ได้เฮ้ยมี3ตัวแล้วว่ะน่าจะสู้ได้แล้วแหละมาผมว่าสู้ได้แล้วนะมี3ตัวนะผมลุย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 แมงมุมอยู่ไหนวะเนี่ย เราต้อง attack กันซะหน่อยไว้อยู่ไกลเหมือนกันนะเนี่ยเราจะตายก่อนไหมเราจะตายก่อน act ไหมทุกคน attack attack แล้วเลยกัดมันโอ้ยกัดกูก่อน <laughs> อะไรวะเนี่ยทำไมพุ่งมากัดกูล่ะอ้ายให้มันได้อย่างงี้ดิ อ๋อ นี่ไงสามารถฟัก2ตัวเรียงได้นะผม อย่างนี้นี่เองเห็นแล้ว <laughs> ทหารตัวที่3ของเราใช่ไหมหรือตัวที่4ผมว่าน่าจะตัวที่4นะเพราะว่าผมตายไปนะผมตะเกีย มารวมนะ กำลังพลของเรา3ตัวรอตัวในรูอีกตัว4ตัวเลยเอาใหม่ เรียกว่าเอาใหม่กูไม่ยอมแพ้กูจะจัดการมึงให้ได้ไอ้แมงมุมตะกี้แม่งตัวเยอะแยะ มันมุ่งเล็งมาที่เราตัวเดียวได้ยังไงเดี๋ยวรวมพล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 เป็นประการให้พี่ด้วยน้องมันมาแล้วมันมาแล้วแมงมุมมันต้องมาแล้วอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนเดี๋ยวเล็งจัดการมันนี่นะจัดการมันเอาได้ ลุยลุย attack สู้มันเอ้ยกัดมันเลยอย่าไปยอมแพ้ยังไงเราต้องเอ้ยตายไปสองแล้วว่ะชิปแล้วชิปแล้วแต่มันก็ใกล้จะตายแล้วนะ หลอกล่อมันไว้ก่อน เราต้องช่วยกัดไหมเฮ้ยเราช่วยได้ไหมดูดิเลือดไม่ออกเลยว่ะ <laughs> เลือดไม่ออกเลย ชนะแล้วในที่สุด <laughs> เราก็ได้ขาแมงมุมแล้วนะผมโอเค ก็ด็อกเตอร์ก็บอกว่าขาแมงมุมมาไปทำอะไรเนี่ยก็ช่างมันไปก่อนโอเคตายไปซะ <laughs> ตายไปซะชนะแล้วนะผม1ครั้งนะผมโดยที่เหลือทหาร1ตัวนะผมแล้วอย่างนี้เราทำยังไงอะ อ๋อเราสามารถเก็บมันไปได้โอเค ก็จะได้1ขานะผม <laughs> นี่กูต้องเก็บเองเลยเนี่ยแล้วจะเอาขาไปเก็บไว้ที่ไหนอะเรายังไม่ได้ทำห้องขาเลยอะอ๋อยัง เอาขาไปเก็บก่อนได้ไหม <laughs> เราต้องทำห้องขาก่อนดิปะโถเอ้ยลืมไปเลยแต่เราจัดการแมงมุมไปแล้วนะผมก็ใช้ตัวจัดการไปทั้งหมด20ตัวป่ะตะเกียที่เห็นป่ะน่าจะ20ตัวป่ะเดี๋ยวผมขอดูนะมุมมันจะมีเน่าไหมหรือว่ามันจะอยู่ตรงนี้อ๋อมันได้ขาทั้งหมด20ขานะผมโอเคก็สามารถเรียกมดงานมาใช้ได้ป่ะน่าจะใช่นะผม เดี๋ยวก่อน มดงานมาใช้ นี่ไงสามารถเก็บขาได้นะผมดังนั้นอุ้ยมี9ตัวเลยเหรอเยอะจัดๆเลยนะ ก็ตอนนี้ทหารก็ตายไป เราจะต้องเก็บมาห้องขาว่ะมันต้องมีห้องขาว่ะทุกคนผมดูจากทรงแล้วไม่ได้เลยห้องขามันต้องมาแล้วนะ ผมจะไปดู สร้างห้องขานี่มันใช้อะไรมั่งอะอุ้ย ใช้ไอ้นี่50อันเลยแล้วใบไม้50อันเลยนะผมแล้วใบไม้เรายังไม่ได้อัปเกรดเลยใบไม้เราก็จะหมดเลย <laughs> ไอ้ลูกไอ้ หมดจะจัดหมดจะจัดแต่ว่าไม่ได้ว่ะห้องขามันต้องมีเพราะเราชนะแล้วนะ เราต้องไป ขโมย เดี๋ยวเฮ้ยเราไปสู้มดแดงด้วยไม่ได้ว่ะใจเรามันได้ไงเฮ้ยอันนี้30อันเลยเหรอรีบรับทันทีนะผมโอเค แล้วก็สงสัยจะต้อง เอาทหารไป มดงานไป เอานี่เหลือแค่6ก็พอนะผมแล้วก็ อันนี้ confirm เข้าไป3ตัว โอเคนะผมไปลุยกันดีกว่า ไปเก็บมาเมล็ดพืชนะผมใบไม้ตรงนี้น่าจะหมดไปแล้วป่ะ มีเปอร์เซ็นต์ว่ามีประเด็นว่าหมดไปแล้วนะผมใบไม้ตรงนี้เก็บกันจนหมดเลยแล้วทีนี้เราต้องชี้เป้ามดงานใหม่ป่ะ <laughs> เมื่อมดงานเราจะไปเอาใบไม้ที่ไหนอะงานนี้ใบไม้หมดไปแล้วอะ ทำไงดีอะ เราต้องชี้เป้าไหมเราต้องชี้เป้าให้มดงานไหม ว่าจะไปเอาใบไม้ที่ไหนเดี๋ยวผมจะตามมดงานตัวนี้ไปดูนะผมว่ามันจะไปเอาใบไม้ที่ไหนดูซิดูซิดูซิ หรือว่าเราจะต้องไปชี้เป้าว่าไปให้มันไปเอาใบไม้เนี่ย กูว่าแน่ๆเลย <laughs> รู้สึกว่ามันเดินเกลื่อนกลาดไปหมดอ่ะเราคงต้องไปชี้เป้าให้พวกมดไอ้นี่มาเก็บของนะผมคิดว่าเราจะต้องหาใบไม้นะผมหรือว่าเราจะปลูก ต้นไม้ตรงการ์เด้นนี่วะมันปลูกได้หรือเปล่าเอ้ยปลูกได้ดิงานนี้อ่ะปลูกไม่ได้วะไม่มีเมล็ดพืช <laughs> หรือว่าเราจะต้องไปขนเมล็ดพืชนั้นมาปลูกมีสิทธิ์มีสิทธิ์เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนผมไม่มั่นใจนะผมตรงนี้เผื่อเราจะได้ใบไม้ตรงนั้นนะผมก็ทำการหยิบมา1อันนะผมเสร็จเรางานนี้มาทางนี้มาทางนี้ เดินมาเรื่อยๆอุ้ยเดินช้านะผมเวลาคาบเมล็ดไอ้นี่ว่าจะสามารถปลูกได้ไหม เฮ้ย มันต้องปลูกได้ดิเชื่อดินี่ไงปลูกลงดินไปแล้ว <laughs> มันหายไปเลยมันปลูกไม่ได้อ่ะเดี๋ยวเราไปหาใบไม้กันดีฝ่าดูซิว่าในแผนที่เนี่ยมันจะมีใบไม้ตรงไหนอีก ใบไม้อุ้ยไกลมากเลยนะ ถ้าพูดกันตรงๆ แต่ว่าเชื่อสิว่าเราปราบแมงมุมตรงนั้นไปแล้วเราต้องทำได้ <laughs> เราเชื่อว่าเราต้องทำได้ปะแมงมุมตรงนั้นมันตายไปแล้วนะผมดังนั้นไม่ยากไม่ยากไม่ยากมาเดินมาทางนี้นะผมอย่างนี้เจาะทะลุรังมดได้ไหมเรา รังทะลุรังได้ไหม ตรงนี้เราต้อง unlock ก่อนนะผม ทำยังไงดีวะกูอยากจะ unlock มึงแล้วเกิน เห็ด50อันเอาไปก่อนนะผม โอเคเฮ้ยเหลือ35เองทำไมมันเหลือน้อยจะ <laughs> อ๋อมันไปสร้างทหารไงใบไม้อยู่ตรงนี้อุ้ยใบเบลอเลยมารวมกันทุกคนใบมันใหญ่จะจัดตรงนี้ต้องมาแล้วอะ <laughs> ก็เรียกว่าเราเก็บทรัพยากรตรงนี้ให้หมดมันมาไหมมันมาไหมมดกูมาไหมเนี่ย <laughs> มดกูมาไหมเนี่ยเฮ้ยมาแล้วว่ะโอเค แสดงว่าใช้ได้ผลเหมือนกันนะเนี่ยแจ๋วแจมมดเรามันเพิ่มวะโอ้มดทหารมันเพิ่มไงโอเคเฮ้ยมีมดทหาร8ตัวแล้วเหรอเฮ้ยทำไมมดทหารเรามีเยอะแยะมากมายอย่างเงี้ย <laughs> เรียกว่ามีเพียบเลยทีเดียวมีถึงขั้น8ตัวเลยนะผม โอเคโอเคโอเค อ่ะก็ผมกดหยุดไปแล้วนะผมดังนั้นมันก็เลยแบบว่ามันต้องให้ครบ15ก่อนมันถึงจะได้นะผมพวกนี้มันเก็บใบไม้ไปบ้างยังวะเราไม่ได้ดูตั้งแต่ทีแรกนะผมว่าน่าจะเก็บไปบ้างแล้วแหละแต่มันก็วิ่งผ่านมาตรงนี้ไปแล้วนะผมตอนนี้สิ่งที่สำคัญเราก็น่าจะโอ้มดแดงมันยิ่งใหญ่มากเลยอะรังมันไม่ธรรมดาเลยนะผมเราต้องวิ่งกลับไปก่อนก็เราจะต้องแบ่งปันตัวที่จะ ไปเก็บไอ้นั่นด้วยนะผมเพื่อเราจะได้เก็บขานะผม มีมดที่ยังไม่ได้ทำงานอยู่2ตัวนะผม ตอนนี้มีเลี้ยงราชินี1มีเก็บไอ้นั่น โอเค รู้แล้วล่ะอ่ะอย่างเงี้ย6กับ3กำลังสวยโอเคสวยโลนเฮ้ยตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ <laughs> ทำไมตัวมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆวะนักรบของเราทหารแล้วมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ confirm ไปก่อน โอ้โหทหารก็ยัง9ตัวนะผมมดงาน10ตัวเต็มนะผม รวมมดทั้งหมด21ตอนนี้เต็มอยู่นะผมเดี๋ยวก็จะเกิดการตายกันเกิดขึ้นดังนั้นเดี๋ยวผมจะต้อง battle ไหมไม่ bat เนอะ <laughs> ไม่ bat แน่นอนปะลุยต้องทำห้องใบไม้ก่อนไหมผมว่ายังอะทำห้องเก็บขาก่อนดีกว่าเพราะว่าผมแมงมุมเนี่ยมันจะรี24ชั่วโมงนะจากที่ผมเห็นนะนี่ไงมันตายไป24ชั่วโมงนะมันถึงจะไอ้นั่นนะว่าดังนั้นเราจะต้องเก็บขาให้ได้ก่อน24ชั่วโมงนะผมดังนั้นช่วยกันทุกคน ตายหมดยังเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ตายหมดนะ ดูที่ขโมยเฮ้ยเมล็ดนิ่มก็เหลือน้อยมากเฮ้ยเหลือน้อยแล้วนะเหลือแค่130ไฟนะผมดังนั้นขโมยให้เร็วขโมยให้ไวถ้าทำได้ให้ล้านหนึ่ง <laughs> โอเคเสร็จเราในที่สุดเราก็ได้มาอีกอันหนึ่งห้องขา เก็บขาเฮ้ยมันต้อง50เลยนะ <laughs> เราก็นึกว่าน้อยๆเร็ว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 เข้า โอเค มันน่าจะมดงานเยอะแหละทุกคน เดี๋ยวไว้ part หน้าเดี๋ยวเรามาลุยสู้มดแดงกันก็แล้วกัน <laughs> part นี้ก็เอาอย่างนี้ไปก่อนนะยังไงผมว่าคลิปวิดีโอก็เริ่มจะยาวแล้วนะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างกันแล้วกันนะผมเพราะว่าใน part นี้ผมก็ได้ปราบแมงมุมไปแล้วนะผม <laughs> เรียกว่าใช้มดทหารนี่เป็น10ตัวเลยนะผมแล้วก็ เราจะต้องทำห้องเก็บขาแมงมุมให้ได้นะผมก่อน24ชั่วโมงนะเพราะว่าไม่รู้เอาไปทำอะไรแต่ว่าเดี๋ยวก็รู้เองอะ <laughs> เราต้องมีก่อนไงถ้าเราไม่มีแล้วเราจะรู้ได้ยังไงแล้วก็ part หน้าอย่าลืมนะผมเดี๋ยวผมจะมาตีมดแดงนะมี79ตัวใช่ไหมเดี๋ยวกูจะเอาให้เลี่ยนเลย <laughs> อ่ะวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนดีกว่านะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณเลยทุกคนที่กดแชร์กดไลค์กดติดตามแล้วก็ดูคลิปวิดีโอของผมนะแล้วก็อย่าลืมเลยติดตามกันด้วยนะผม <laughs> แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่กดติดตามไปจริงแล้วซีโยเกนทุกคนนะผมเฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วเฟ้ย
Huh.